จ้าแม่น้อยมากินชูชินะคะมื้อนี้มากินคนเดียวจ้ะชูชิแม่น้อยก็เลือกมาหลายแบบหลายอย่างนะคะมีชูชิมีเบียร์แล้วก็มีอาหารตักมาก็มีผัด เส้น มีไก่ชุบแป้งทอดมีปอเปี๊ยะมีหมูทอดมีปีกไก่ในน้ำซอสมีผัดเนื้อแล้วก็พริกราดบนโต๊ะข้าวเนาะ คนหลายมากค่ะแม่น้อยก็บ่สามารถที่สิเว้าเสียงดังได้ในช่วงที่แม่น้อยกินนี้มันแค่เที่ยงกว่าๆนะคะกำลังจะบ่ายโมงอะค่ะคนกำลังหลายคนเฮ็ดงานกำลังหลายก็ถ่ายให้เห็นให้เบิ่งแค่นี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งการกินนะคะอาหารน่ากินทุกอย่าง ก็ลงมือลงไม้กินนะคะแม่น้อยเริ่มต้นที่ชูชิก่อนนะคะเพราะว่าต้องการให้คอกับจมูกมันโล่งหลังจากเป็นไข้หวัดแห้งมานานนะคะก็เข้าไปกินแม่น้อยนั่งคนรอบข้างแม่น้อยเต็มไปหมดเลยนะคะในร้านช่วงนี้มันเป็นช่วงเที่ยงเนาะ ก็บ่ได้เว้าอิหยังหลาย <laughs> เพราะหนึ่งมันบ่สะดวกสองคือมันบ่อยากเป็นตัวตลก ในการที่ไปนั่งกินแล้วเว้าอะค่ะมัน ถ้าเรามีหมู่มันเป็นอีกเรื่องอย่างหนึ่งอะเราก็คุยกับหมู่ได้เราเปิดกล้องได้เนาะเปิดกล้องแล้วคุยกับหมู่แต่ว่าเปิดกล้องแล้วกินแบบนี้แม่น้อยบ่ถนัดสองก็บ่อยากให้เป็นที่สนใจระหว่างกินข้าว เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พนักงานเข้ามากินข้าวกันหลายกินไปก็แสบหัวไปค่ะแต่ว่าก็ มันก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะมื้อนี้มันได้กินหลายอย่างนะคะกินหลายแต่ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเป็นบางส่วน ก็แซ่บก็ถือว่าแซ่บอยู่ค่ะมันก็เป็นร้านขายอาหารรวมๆที่แม่น้อยเคยไปถ่ายมาให้พี่น้องกินเลือกโต๊ะที่เดิมค่ะตอนแรกว่าจะไปนั่งอีกฝั่งนึงบัดนี้ทางฝั่งนั้นแฮ่งหลายแฮ่งแน่นค่ะก็เลยมาทางนี้ทางนี้ก็แน่นคือกันแต่ว่าพอดีมันได้ตรงล็อกเก่าที่แม่น้อยนั่งนะคะ ก็กินก็แซ่บสมใจค่ะกินไปก็คิดฮอดแม่พินไปเพราะว่า ถ้ามากินซูชิร้านนี้เนี่ยต้องมากินกับแม่พินคู่หูมันจะกินแซ่บแล้วก็กินเพลินกินได้หลาย ก็ในอาหารที่แม่น้อยกินก็กินหลากหลายค่ะชูชีก็มักหลากหลายหน้านะคะก็กินทั้งหน้ากุ้ง หน้านู่นหน้านี่แล้วก็มากินตัวนี้เป็นขิงค่ะที่แม่น้อยกินนี่เป็นขิงนะคะ เป็นขิงกินเป็นขิงดอง มันแสบแล้วก็เลยพักเบรกแล้วก็มากินเป็นอาหารอยู่ในจานในจานที่แม่น้อยตักมามันสิมีผัดหมี่เขาเอิ้นหยัง ผัดหมี่ไข่อะค่ะผัดหมี่ไข่ใส่ผักเป็นพวกเวจเทอรีเป็นพวกที่ว่าพวกกินเจนะคะ พวกบ่กินเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็สิมีกุ้งชุบแป้งทอด มีปีกไก่ในน้ำซอส มีเนื้อผัดน้ำมันหอย แล้วก็มี น่าจะเป็นปอเปี๊ยะน้ำชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีพริกนะคะพริกผัด กินกับข้าว มื้อนี้กินข้าวบ่ค่อยได้หลายบ่ค่อยชอบกินข้าวปานใดก็ตักแค่จานเดียวกินเบิดจานก็ถือว่าโอเค ก็แทะปีกไก่ให้พี่น้องเบิ่งปีกไก่แซ่บค่ะปีกไก่ในน้ำซอสน่ะแซ่บนะคะ แต่ว่าแม่น้อยกินแค่จานเดียวแม่น้อยกินชูชีอยู่ประมาณ4จานค่ะแต่ถ่ายพี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ไปตักไอ้ มาเพิ่มค่ะ
Både jag och Sebbe fick om den. Så blir det liksom en serie.
เดียวก็แซ่บค่ะ มันเว้าเสียงดังบ่ได้ค่ะพี่น้อง คนอยู่ในร้านหลาย มันมีแต่เฮาตัวข้างๆก็มีนะคะ ถ้าแม่น้อยเว้าคนเดียวก็เขาจะว่าแม่น้อยเป็นบ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวขอกินต่อค่ะ นัวคนเดียว ไก่ในซอส ปีกไก่ในซอส จานแรกผ่านไป เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆค่ะ กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ลองค่ะ เน้นกินซูชิ ข้าวบ่เท่าไหร่ค่ะ <coughs> แม่น้อยเป็นไข้หวัด กินบ่ค่อยแซ่บ กินแค่เท่านี้ล่ะ กินซูชิไล่หวัดซื่อๆนะคะ กินข้าวบ่ได้หลาย กินซูชิแทน กินเพราะมันไล่หวัดไล่คอ ลง วาซาบิเยอะๆ ก็แม่นว่าง โอ้ มันสิเยอะแท้เนาะบัดนี้ ตายบ่คำนี้ โอ้ย มันตกใส่วาซาบิ กินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ครีมกล้วยทอด ไอศกรีมกล้วยทอดค่ะ ตักเอาตามอำเภอใจนะคะ เสียงบ่มีแล้วค่ะ น่ากินไหม อร่อย กล้วยทอด ไปแล้ว แม่น้อยฟ้าว เดี๋ยวไปส่งเอกสารบ่ทันนะคะ พ่อใหญ่รออยู่นะคะ รักนะ จุ๊บๆ